ไป ที่ใครอยากสนใจอยาก
เดี๋ยวปวกมันจะมากิน
ธุรกิจเนี่ย
ธุรกิจหยัง
กะธุรกิจลากพาสัตว์ตั๊ว
ฮะ
ลากพาสัตว์ เอ้ย อ้าว
แจกซองผ้าป่าใส่กูแน่
บ่แล้ว หน้าที่หยังกูต้องไป
โอ้ แม่งหลวงพ่อใส่แม่
มันแม่นโครงการอะไรของข้า
แจกซองแน่ทิดเอ้ย
ไร้สาระสิ้นดี
โอ้ แจกซองกูแน่ แม่งเมียกับเมียเลย
อ้าว มึง
ไอ้หยัง ผู้ใดสิไปเฮ็ดผ้าป่า
เขาว่าเขาเฮ็ดผ้าป่าหยังบุ เขาใส่กูมาเนาะ มีแต่ใส่เนาะ
ผู้ใดอะเนี่ย
ป้าป้าไปแจกใส่เนี่ย
เอาไทบ้านอื่นดิ
โอ้ เขาไปหาซอยเพิ่นนี้ อยู่กินนำเพิ่นนึงก่อนนะเนาะ
กูได้กินหยังยัง
เออ ถือซะว่า โอ้ ถือซะว่าหลวงพ่อขอ
เอาไป ลุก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 
เดี๋ยว
ถือว่าบ่มีเวียก
อย่าฟ้าว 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 หยัง ขอจักสองซาวได้บ่
เออ นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ ไป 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 เฮา
แม่งรถแม่กูห่างเหรอวะ
เอ้า แล้วกูเที่ยวไปได้ไปสิ
นี่ยังสอนถ่ายเอาตัว
มึงไปทางแน่กัน
นี่เด้อแม่ไอ้ซองอะ
ซองครับ ซองครับพ่อใหญ่ ซองครับผม
มาเลยค่ะพี่ฟ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เสียงจากบ้านผู้ใหญ่เด้อ ขอเชิญชวนลูกบ้านทุกท่าน ด้วยทางวัดจะหาเงินสมทบทุนสร้างอุโบสถ จึงขอเชิญชวนลูกบ้านทุกท่านร่วมทำบุญ
คุณใช่ไหมที่เป็นกรรมการวัด
ผมนี่แหละครับ กรรมการวัด แล้วท่านเสี่ยเอิ้นผมมามื้อนี้มีหยังบ่ครับ
ผมว่าจะเป็นเจ้าภาพผ้าป่าครั้งนี้ แต่ว่าผมมีเรื่องอะไรให้คุณทำเล็กๆน้อยๆ คุณสนใจไหม
ก็สนใจอยู่ครับ แต่ผมก็อยากรู้ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่มันเรื่องอิหยังครับ
เดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกัน คุณเอาไปคิดก่อนว่าคุณจะรับไหม
ได้ครับเสี่ย
เอาเลย สูเคยเห็นหน้าตาบักเสี่ยที่มันสิมาทอดผ้าป่าวัดบ้านเฮาบ่
มันเป็นคนจั่งใด
ก็เคยเห็นอยู่เด้
เคยบอก
อยู่ไส
แม่นบักผีบ้าบ่
ผีบ้าไหน
ผีบ้าที่มันย่างอ้อมบ้านน่ะ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์น่ะ หมดบ้านมีมันผู้เดียวจน
บ้า มันมาแต่อื่นน่ะ
เอ้า มึงไปฮู้มาแต่ไสเอา
เออ จะไปฮู้มาแต่ไสวะเอา
เขาเห็นมันย่างอ้อมบ้านน่ะ
แล้วจั่งใดต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันย่างมา
นั่นน่ะ มันอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย เอาใส่เนาะ
นี่มาดเลยเนาะ อ้าว
แจกซองแล้วยัง
เห็นบ่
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 แจกแล้วแล้วก็ดีแล้ว
มีมวยบ่ล่ะ มีมวยบ่
บ่ได้ย่านนะ แต่มาหน่อยซื่อ
ๆ ไปเบิ่งคนถมดินอยู่พุ้นน่ะ
ไป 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 ไป
เออ
ตอนตอนนะ
ตอนตอน
ลองมา ไม่มาโกง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ ฮะมาหยังกัน
ครับ
มาหยังกัน
จะมาทอดกฐินวัดนี้ครับ ก็ ผมจะมาให้พวกชาวบ้านช่วยกันหยิบกันจับทำงาน แล้วก็เอาตังค์มาถวายหลวงพ่อครับ กับวัด
สุ
หยัง
ว่าจังได
สุว่าบักเสียที่มันสิมาถอดผ้าป่าให้วัดบ้านเฮานี่มันดีบ่วะ
กูว่ามันบ่ดีดอกหน้าตากูว่ามันอูด หน้าตากูดีกว่าสามเที่ยบุญ แต่แกกูยังรอกว่าเนาะ
บ่เลยมึงศูนย์วะ
เอาบ่แน่เขาจะเป็นคนดีก็ได้นะเว้ยจะเบิ่งคนอยู่ภายนอกอยู่วะ
เออพอดีเว้ย
แต่กูว่าคือจะบ่ดีนั่นแหละ
แม่นติวะ
ไก่แก่ยังดีกว่ามันเลย
โอ้
เจ้า
แก่
เจ้าไปคุยกับขี่กับแม่แม่
พี่ไก่เอางามดิ
เออ
ฮัลโหลครับคุณอาร์ม เรื่องที่ผมให้คุณไปทำเป็นยังไงบ้าง แผนผมนะ ถ้ามันดีคุณก็ รีบเอาเงินมาให้ผมวันพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงห้องน้ำนะ มาคนเดียว อย่ามาคนอื่น ดีมาก
นี่ครับเฮียที่เฮียให้ผมไปจัดสรรปันส่วนนะครับ ก็นี่เป็นเงินกฐินของชาวบ้านหมดทุกคนครับ
ดี
โอ้น้องนั่นคือแจ่มแต่ว่า เฮ้ยซุมื้อนี้แมงโกงเรื่องวัดบ่กูทายบอกซุมื้อนะ นี่ไม่ต้องบันทึกลง memory ไปบอกมันนะ พี่สู เมื่อวานแมงโกงเงินวัดวะ
มันยังยีกนี่
มึงเสียนะจะไม่เห็นผาป้าบ้านเฮาอ่ะ อ๋อโกงเงินวัด
เสียนะ
เชื่อบ่
ไปวะจับมัน
ไปไปไป เอามาไปไปทางของน้ำเด้อ
แล้วคุณตรงไปใส่
เอามึงก็มาแล้ว
เร็วมันอยู่ทางนั้นแล้วลูกเฮ้ยอ้อมอ้อมอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป จับมัน
มึงโกงเงินมันบ่
กูไม่ได้โกง
มึงเบิ่ง มึงเบิ่งมึงโกงเงินมันอ่ะ
มึงมีหลักฐานแค่นี้ทำอะไรกูได้
เอ้าจับมึงออกมาแล้วมึงมาแล้ว
เออเรียกดิ
ไอ้
นั่น เฮ้ย มือ มึงไปกินยังไงมาไปไปไปไม่รู้ครับ
เอามันส่งพระอาจารย์ไปไป
ไป